จะจัดงานบวชให้ครื้นเครงต้องนึกถึงเพลงครูไวยพจน์แต่ถ้าท่านต้องการดูดวงดูฮวงจุ้ยบ้านสำนักงานหรือเลือกทะเบียนรถนึกถึงผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีพิจิกช่วงชะตาระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถรับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนาแบบราศีสำหรับท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิด แต่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมส่วนผู้ที่รู้ข้อมูลส่วนตัวครบนำวันเดือนปีเวลาเกิดวางดวงดาวหรือผูกดวงปรากฏว่าลัคนาเกิดของท่านนั้นสถิตราศีพิจิกท่านก็สามารถที่จะรับชมรับฟังคลิปคำทำนายนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ย้อนความกันนิดหนึ่ง แปด เมษายนที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดียกย้ายจากเรือนพันธุเข้าเรือนปุตตะ เป็นมาตรฐานดีเป็นเกษตรส่งผลให้นับเนื่องจากนี้ต่อไปยาวๆประมาณหนึ่งปีราศีพิจิกที่อยากมีบุตรท่านจะสมหวังกับสิ่งนั้นแต่ถ้าไม่อยากมีบุตรหรือมีหลายคนแล้วมีลูกนะครับไม่ใช่มีกิ๊กมีลูกหลายคนแล้วท่านก็จะได้ลูกน้องบริวารฝีมือดีซื่อสัตย์ซึ่งการที่จะมีลูกน้องก็ต้องมีเงินจ้างนั่นแปลว่าท่านต้องมีเงินมีงานไม่งั้นจะจ้างลูกน้องมาทำแปะอะไรใช่ไหมครับนอกจากลูกลูกน้องพระรหัสปุตตะยังหมายถึงการศึกษาครับยังหมายถึงการศึกษาและระเบียบกฎเกณฑ์ราศีพิจิกที่อยากจะเรียนต่อคือมองสถานการณ์แล้วช่วงนี้ดูแล้วไม่มีอะไรน่าจะดีขึ้นหยุดทำงานไปเรียนต่อดีกว่ามั้งท่านก็จะได้ในสิ่งนั้นและดาวพฤหัสเรือนปุตตะผมเรียนแนะนำให้เรียนคอร์สสั้นๆท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าเรียนระยะยาวหรือถ้าใครเบื่อตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงอยากตั้งเป้า renovate ตัวเอง rebuild ตัวเองปรับปรุงตัวเองค้นหาความหมายใหม่ๆให้กับชีวิตเช่นเดียวกันครับท่านก็จะสำเร็จอย่างง่ายดายในรอบนี้นับจากวันนี้ถัดมาดาวเสาร์สถิตเรือนสหัชชะหมายถึงสังคมเพื่อนฝูงและความหลากหลายสหัชชะคือสังคมอิทธิพลของดาวดวงนี้จะทำให้ท่านได้เจอเพื่อนใหม่เพื่อนที่ดีแต่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่คุยกันถูกคอคอยแนะนำคอยช่วยเหลือทำให้ชีวิตท่านสมบูรณ์และครบครันมากกว่าก่อนครับดาวใหญ่ดวงสุดท้ายต้องพูดถึงหน่อยก็คือราหูเล็งตำแหน่งเกิดดวงแตกมาปีครึ่งแล้ว สามสิบ มีนาคมยกย้ายเข้าเรือนอริ ดาวดวงนี้คือดาวเจ้าเรือนพันธุ พอเข้าเรือนอริก็จะทำให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวญาติพี่น้องร้าวฉาน ยิ่งเกาะกลุ่มร่วมกับมฤตยูท่านยิ่งต้องระวังความระหองระแหงไม่เข้าใจกัน ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนกระทั่งถึงเรื่องใหญ่โตอาจจะลุกลามบานปลายเป็นเรื่องฟ้องร้องกันก็ได้นะครับ ทั้งหมดที่ผมนำเรียนคือดาวใหญ่สี่ดวงครับ โดยดาวพฤหัส ยกย้ายทุกปี ดาวเสาร์สองปีครึ่งย้ายครั้งหนึ่ง ราหูปีครึ่งและยาวสุดเจ็ดปีก็คือมฤตยู ทั้งหมดส่งผลต่อดวงชะตาในรอบปีเป็นโครงสร้างใหญ่ ซึ่งชะตาชีวิตคนเรานั้นไม่ว่าท่านจะราศีอะไรนอกจากดาวใหญ่ที่ว่าแล้ว ยังมีดาวเล็กๆอีก ห้าหก ดวง ดาวเล็กที่ว่าเนี่ยครับจะทำปฏิกิริยากับดาวใหญ่ส่งผลต่อดวงชะตาเป็นรายวันรายสัปดาห์และรายเดือน ดาวใหญ่เดินบอกความเป็นไปในปีนี้ดวงไม่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่า จะไม่ดีทั้งปี หรือบอกดวงดีก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีทั้งปี รายวันรายสัปดาห์รายเดือน ต้องดูดาวเล็กครับวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสำเร็จโดยเฉพาะ ราศีพิจิกที่ต้องแข่งขันต่อสู้แย่งชิงหรือมุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างมาเนิ่นนานแล้ว เช่นนักกฎหมายเรียนเนติบัณฑิตเก็บสะสมมาเรื่อยๆจะมาเห็นผลบรรลุความสำเร็จกันในรอบนี้ หรืออยากเป็นศิลปินเกาหลังศิลปินเกาหลีอยากอินเตอร์ทำเพลงเสนอค่ายใหญ่ผ่านเอเยนซี่ก็เช่นเดียวกันครับเพิ่งจะผ่านการพิจารณาวางแผนเดบิวต์ผลงานชิ้นแรกภายในเดือนนี้ ผู้ทำธุรกิจการค้าทำสินค้าผลิตภัณฑ์เสนอกับองค์กรใหญ่หน่วยงานใหญ่คือถ้าผ่านนี่ออเดอร์เดือนละเป็นแสนชิ้นซึ่งนั่นหมายถึงรายได้มหาศาล ทำเสนอมาหลายรอบแล้วไม่ผ่านไม่ผ่านสักทีหนึ่งครั้งนี้แหละครับจะมีการอนุมัติเปรี้ยงผ่านแล้วจ้ะจากจุดนี้จะทำให้ท่านมีความสุขอย่างที่สุดเพราะแม้ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจราคาน้ำมันสงครามจะยังคงมีเกิดต่อเนื่องแต่กระเป๋าเงินและอนาคตของคนราศีพิจิก เต็มไปด้วยความสำเร็จความรุ่งเรืองที่รออยู่ครับ รอกันอยู่แบบยาวๆกันเลยทีเดียวทั้งหมดนี้เกิดจากอิทธิพลของดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานไปเล็งตำแหน่งเกิดกับดาวโชคลาภหรือคือดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะที่กุมร่วมกันตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นไป มาดูเรื่องของความรักและครอบครัวผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยจะราบรื่นเพราะคนรักคู่ครองไปเชื่อเพื่อนติดเพื่อนหรือไม่ก็บ้าอะไรบางอย่างเช่นบ้าซื้อกระเป๋าบ้าซื้อเครื่องสำอางบ้าเช่าพระเครื่องแต่งรถง่วนอยู่กับสิ่งเนี้ยไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยกับใครในครอบครัวเลยคนโสดราศีพิจิกช่วงนี้พอเจอกับคนถูกใจเดินเข้าหาปุ๊บตั้งใจจีบปั๊บจะเจอปัญหาอุปสรรคเล็กๆมาขัดขวางทันที สุขภาพอุบัติเหตุ ลูกกระตาอักเสบ เจ็บตาหรือโดนแมลงบินแมลงมีพิษบินชนกัดต่อย ต่อยที่ไหนไม่ว่าไปกัดต่อยเอาตรงใกล้ๆเปลือกตาครับ มาดูเรื่องของโชคลาภและการลงทุน รอบนี้หนึ่งมิถุนายนดาวตัวตน อยู่กับดาวการเงิน สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเล่นหวยแนะนำว่า ถ้าซื้อกับผู้ขายให้ซื้อตรงปากประตูวัดประตูสำนักสงฆ์คือถ้าวัดไหนสำนักสงฆ์ไหนมีผู้ค้าผู้ขายตรงนั้นท่านซื้อเลยครับแล้วท่านจะสมหวังแล้วจะได้เฮ รอบนี้ไม่แนะนำให้ซื้อออนไลน์นะครับเพราะดาวพุธสถิตเรือนอริหมายเลขที่ผมชอบไม่ได้บังคับให้ท่านซื้อตามแต่เล่าให้ฟังว่าผมชอบคือหมายเลขสี่หมายเลขศูนย์แล้วก็หมายเลขเก้าแนวทางวางแผนชีวิตเพื่อป้องกันความขัดแย้งกับญาติพี่น้องและเรื่องไม่สบายใจภายในครอบครัว ผมแนะนำให้ท่านทำบุญสร้างกุศลด้วยการซื้อที่ดินถวายวัดหรือสถานที่สาธารณกุศลเช่นวัดนี้สำนักสงฆ์นี้ มีประกาศเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัท ซื้อที่ดินถวายวัดก็ให้ท่านรีบซื้อด้วยจำนวนเงินตามกำลังวันเกิดถ้าท่านเกิดวันอาทิตย์ก็หกสิบบาทหกร้อยบาท หกพัน บาทเกิดวันจันทร์ก็สิบห้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือถ้าวัดแห่งใดกำลังสร้างโบสถ์ สร้างศาลาการประเรียนต้องการปัจจัยมีให้เลือกทั้งซื้อกระเบื้องมุงหลังคากับซื้อที่ดินแนะนำให้ท่านเลือกซื้อที่ดินเพราะราหูดาวเจ้าเรือนพันธุสถิตร่วมกับมฤตยูเรือนอริ จะทำให้เกิดปัญหาจุกจิกเรื่องของความไม่สบายใจภายในครอบครัวและหมู่ญาติมิตรการทำบุญสร้างกุศลด้วยแนวทางนี้จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาครับท่าน ท่านผู้ชมครับตอนนี้ช่องสมเจต Channel เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ สิทธิพิเศษสำหรับท่านเลือกแบบสมส่วนท่านจะได้รับการตอบคำถามกับสิ่งที่ท่านอยากรู้เป็นการเฉพาะตัวก่อนใครๆแต่ถ้าท่านอยากแก้ฮวงจุ้ยบ้าน หรือต้องการดูวิดีโอความรู้โหราศาสตร์ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านพิธีกรรมความเชื่อแบบเจาะลึกพิเศษแนะนำแพ็กเกจสมศักดิ์ศรีเลยครับท่านถ้าสนใจ เชิญกดตรงปุ่มสมัครด้านล่างคลิปได้เลยครับขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยร่ำรวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะ น้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู